โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Kensoft T H นะครับ ใน Thailand Ultra Hardcore Season สี่ เฮ้กันหน่อยครับผม โอเคนะครับ ก็งานนี้นะครับ
นี่คือเสียงเฮหรือเสียงหวนหวน
เราแบ่งออกเป็น หก ทีมนะครับ มีผู้เล่นทั้งหมด สามสิบ คนถ้วนนะครับ กรรมการ สาม ชีวิตนะครับ มีผม มีน้องชายผมนะทิมมี่นะครับ แล้วก็มีวินมิวนะครับ สาม ชีวิตถ้วนนะครับ ก็กติกายังคงเดิมเชิญ ก็ซีซั่นนี้ก็สปอนเซอร์โดย Microsoft Thailand นะครับ เอ่อเอาเซิร์ฟเวอร์มาให้เราใช้กันนะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ เชิญพี่ทูอธิบายกติกาได้เลยครับ
โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ทูฟาสเตอร์นะครับตอนนี้สุดก็ได้กลับมาเล่น Ultra Hardcore Thailand สักทีเนาะไปต่างประเทศมา ก็สำหรับกติกาของ UHC นะ ของเราก็คือหลักๆ แล้วจะทำการปิด Natural Regen ไว้เป็น Fall ครับ อธิบายง่ายๆก็คือตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด Beta ขึ้นมาเนี่ยเอ่อเราถ้าหลอดอาหารเต็มเนี่ย อาหารเลือดเราจะค่อยๆเพิ่มนะครับ จนเต็ม เราจะทำการปิดตรงนั้นไว้ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นแล้ว damage เล็กๆ น้อยๆ ก็ขอให้ระวังพวก fall damage หรือมอนสกิดอะไรพวกนี้นะครับ ครั้งนี้เล่นแบบ last man stand นะครับเอ่อคือทีมไหนเหลือเป็นทีมสุดท้ายเนี่ยทีมนั้นชนะนะครับ ก็จะมีตัว World Border หรือกำแพงโลกขนาด สองพันสองร้อยคูณสองพันสองร้อย นะครับ จะลดลงภายใน สอง ชั่วโมงเหลือแค่ ห้าสิบคูณห้าสิบ นะครับ แล้วก็ฝากสุดท้ายนี้นะครับ Ultra Hardcore เป็นกีฬาเอ่อเกมกีฬาอย่างหนึ่ง ขอให้เล่นกันอย่างมีน้ำใจนะครับ ผมมีสปิริตนะครับ คนแพ้อย่าหัวร้อน คนชนะอย่าปากดีนะครับไอ้โกวะ ดีนะครับให้เกียรติอีกฝั่งหนึ่งกันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับ
ขอเชิญใครอีกดีพี่นกแล้วกันไปอวยพรครับ ให้เป็นเจ้าภาพอวยพรเนาะ
โอเคครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมกับรอบนี้ครับผม โอเคครับผมเชิญครับเล่นได้
<laughs>
แล้วสนโอวอชไหมพี่
สนใจสิ
โอเค
รอรออีกสามวันสิ อุ้ย
โอเคเริ่มแล้วกดอ่านแล้วครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดอ่านอย่าเพิ่งกดอ่านครับ เดี๋ยวรอก่อน
ทำไมจอมันดำเอ้ยไม่ใช่
Lag is coming
โอ้โอ้โอ้
อุ้ยเอ้ยเริ่มบนต้นไม้
มาเกิดที่โคตรดี
เพิ่งเดินเนี่ยเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดินเนี่ยเพิ่งเดินนะเดี๋ยวตกต้นไม้กัน
โอเค
ใจเย็นนะตกต้นไม้ไปดิไม่สวยเนี่ย
เนาะ
จะรอให้หาย
แล้วที่อัดอัดพูดพูดกันไปนี่เราอัดไปแล้วทำไง
เออพี่กรณ์นะ
ฮะ
แต่เราจะแบ่งแบ่งเปิดทีละ part นะที่แบบขึ้น part ใหม่ก็แบ่งคนหนึ่งพูดเปิดนะ
โอเคโอเคตามนั้นตามนั้น
เคเดน
อัดเลยมา
เดี๋ยวแล้วใครทำไมเขาเริ่มเขาลงไปตอนไหนวะเนี่ย
อัดเลยหายแล้ว โอเคนะตอนนี้ก็ได้เริ่ม
ทุบต้นไม้ไม่ได้
เริ่มเล่นอ่ะรอแป๊บเขา test อยู่
จริงเหรอ อ้าว
เรา
อัดไป
แล้ว
อ๋อเดี๋ยวได้สัญญาณนะครับโอเคเอาอัดเลยเอายังไงยังไง
เอายังไงเนี่ย
โอเคเราอัดแล้วนะ
โอเคครับผมก็ ใครจะเปิดตัว
อันแรกเลยเราผู้ผู้สูงอายุครับผู้สูงอายุ
นั่นเปียว
ฮะแผ่นนี้สวัสดีคนด้วยนะคะวันนี้อยู่กับมิสเตอร์โทรันกับเกม Minecraft นั่นเองค่ะแล้วก็อยู่กับซีหนุ่มนะคะตอนนี้เรามีฮาเลม
จ้านะครับผมก็เราก็มาอยู่ใน UHC เนาะรันเปียก็มาเล่นครั้งแรกนะครับผมเราก็ต้อง
นี่มาเลย
ตีไม้ไม่ได้หรอ
มัน game mode ไอ้นี่อยู่ game mode สองอยู่ adventure
อ่าอ่าเดี๋ยวต้องรอนะครับผมรันเปียก็มาเล่นครั้งแรกเนาะเราก็ต้อง
อุ้ย
เอาเกมสตาร์ทแล้ว
ตัดต้นไม้เลยตัดต้นไม้เลย
ตัดต้นไม้เลย
ตอนนี้มันน่ากลัวแล้วกูรับไอ้แฮนฟันเนี่ย
น่ากลัว
โอ้ได้ไม้กันเพียบเลยนะ
โอ้โห
ซึ่งต้องสอนรันเปียวในในการเล่นด้วยนะเนี่ยเพราะรันเปียวมาครั้งแรกอะเนาะก็ระวังตัวด้วยกันเออรันเปียวถ้าเกิดเป็นไปได้อะเวลาเออตัดไม้อะไรเงี้ยเป็นไปได้อย่าวิ่งให้มากเพราะว่า
อาหาร
ใช่อาหารนั้นมีผลต่อการมีชีวิตด้วยถ้าเกิดอาหารหมดก็ถ้าเลือดหมดก็ตายเลยนะ
มันไม่เหลือให้
โอเคโอเคหัวใจจะไม่เหลือลงเลยนะ
เกิดอาการกระตุกเล็กน้อยปรับ render แทนกันพี่ก้อนผมฝากพี่ดู border แทนผมนะพี่
โอเคได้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 
render เลยแทนผมเหลือหกแล้ว
นั่นเป็นเข้าใจคำว่า border ป่ะ
ใครไม่อ่านแล้วฮะ border พอเขาอธิบายให้ฟังแล้วอ่ะ
โอเคเข้าใจ
กำแพงเออกำแพง
ถ้าเกิดเจอ border ก็วิ่ง
โอเคเดี๋ยว
เออหน่อย
พี่เดี๋ยวผมไปหาอาหารให้แล้วกัน
เราต้องตั้งหลักปักฐานตรงนี้เลยเหรอไม่ขุดใต้ดินหน่อยเหรอ
ก็เดี๋ยวคุณลงไปได้ดีแล้วเนี่ยคนหนึ่งเนี่ย
เรา
พี่รันเปียวพี่รันเปียวถ้าถ้ามีหินผมขอหน่อยพี่ผมจะเอาไปล่าอาหารแล้ว
ต้องให้เราสร้างมาหมดแล้ว นี่ไงหินอันนึง
เอ๊
สองอันสามอัน
อันนี้ฮะ
แล้วครับ
นี่อยู่นี่ฮะเดี๋ยวเราสร้างที่ขุดดินก่อนเนาะเอาอยู่ตรงนั้นเนาะ
ลืมถามครับ
ตอนนี้
ลืมถามครับตอนนี้มีใครบ้าง
ฮะลืมถาม
ลืมถามตอนนี้มีใครบ้างครับแนะนำตัวหน่อยครับในทีมเรา
ลั่นเปียว
อีกรอบนึงนะครับผมก็เคียวจิครับผมหรือกรนั่นเองนะฮะ
ทำไม
เงียบ
เสียงเรามันก็ไม่ใช่คอร์ดมันเน็ตไม่ค่อยดีแล้วเอาแล้วไง
เราจะอยู่ตรงไหนอ่ะ เห็นมีหลายที่เหลือเกิน
อยู่ใต้ดินดีกว่าไหมหรือยังไง
เจอ
ได้หมดได้หมด
ใครเจอถ้ำก็ถ้ำนะถ้าเกิดใครเจอถ้ำก็ขุดลงถ้ำเลย
เจออะไรนะคะ
ถ้ำเลยจ้ะเจอถ้ำขุดลงถ้ำเลย
ตอนนี้ไม่อ้อยไหมครับ
แต่แต่ถ้ำอย่าไปคนเดียวนะ ไปกันสองสามคนหน่อย
อ๋อใช่แล้วเตียวรู้รู้หรือเปล่าว่าถ้าเกิดเสียเลือดอ่ะอาหารเต็มเลือดก็ไม่เพิ่มนะต้องกินแต่แอปเปิลทองอย่างเดียวเอ้ยปลายาเลือดด้วยใช่ลืม
ต้องมียาใช่ไหม
เจน regen จะไม่เพิ่มขึ้นยกเว้นแอปเปิลทอง and ยา
ต้องมียาลูกเดียวเนาะ
แอปเปิลทอง
แต่
ด้วย
แอปเปิลทองดีกว่า เพราะยามันได้ยาก มันได้อยากเบส
ปลายาคิวแล้วไปโดนทีมฝั่งตรงข้ามนี่จบเลยเนี่ย
ชิบหายจริงๆอ่ะ <laughs> คุณครูกับผมนี่ตายโง่มาก creeper ระเบิด
ก็ก็ไม่เท่าทีมผม พี่ทีมผมทีมที่แล้วเขาไหลลงไปโดนลาวาครับเขาไหลลงน้ำโดนลาวากัน
บ้านบ้านอยู่ตรงไหนกันเลยโอ้ยเกือบเกือบเกือบกดวิ่ง
เป็นไปได้จาก
อยู่ด้านล่างนี่เลยใช่ไหม
ก่อน
เออใครจะเป็นหน่วยหาอาหารนะเฮ้ยไก่
ผมหาอยู่
สองทางให้ให้คุณเที่ยงคุณเที่ยงหาคุณเที่ยง
เที่ยง
อ่าใครทำเตาเผาแล้วจ๊ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมี seed ไหมมี seed ไหม
ยังไงปลูกอยู่นะ
เพาะพันไก่เพาะพันไก่ไก่พันไก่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 
ไก่แม่งกินไก่ก่อน
ตอนผมรู้สึกว่าไอ้เน็ต Discord นี่มันเริ่มจะไม่โอสำหรับผมแล้วนะพี่
Discord มันก็ไม่โออยู่แล้วมันไม่มันไม่ได้ใช้มันใช้เน็ตของสิงคโปร์นี่ไม่แปลกหรอก
จะเปลี่ยนช็อคหรือจะไปอะไรไหมพี่หรือจะอยู่ในนี้ต่อไป
เฮ้ยมีคนฆ่าวัวแล้วอ่ะ
โอ้โหฆ่าเลยเหรอโหดร้ายกันจังเลย
มีอาหารแล้ว
เฮ้ยเจอเหล็กเจอเหล็กเจอเหล็ก
ล่อไก่มาแล้วล่อไก่มาแล้ว
ให้พี่
อ่ามีอาหารแล้วเนาะ
เจอเหล็กค่ะเจอเหล็ก
มีละเยอะ
โอเคผมเดี๋ยวผมไปล่อไก่ให้แล้วกัน
ดูดูพิกัดด้วยนะครับดูพิกัดด้วยว่าเราอยู่ตรงจุดไหนแล้วก็ดู border ดีๆด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมีแกะข้างบน
border ตรงไหนนะ border ตรงไหนนะ
border สองพันนะสองพัน
สองพันนะเราอยู่หกร้อยมิวสตา
ใช่ใช่สบายเออหาแอปเปิลด้วยนะครับ
ไม่มี การเปรี้ยวผมขอหินนะสิได้ไหม
ขออะไรนะคะ
หิน
หินหินหิน
ได้ได้ได้ขุดไปเยอะ
หิน
เจอโคแล้วชาโค
พูดพูดชัดๆนะพี่
หิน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 
ร็อกร็อกร็อกคุณร็อกหรือเปล่า
ไอไก่เวนมากูดันมึงก็ได้
นะคะเราขุดเอา charcoal อยู่จะได้มีไฟใช้
เหมือนเมื่อสอนไก่ว่ายน้ำ
ขออีกนิดนึง พี่รันเปียวผมขอขอขออีกนิดนึงขอสักสามสามอัน
ได้เลย
แล้วขาขึ้นนี่ขึ้นยังไง ขุด
ขาขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวไต่เอาอ่ะเก่งเก่งสไปเดอร์แมน
ขุดขุดตรงนี้หน่อยได้ไหมอะตรงนี้ตรงนี้พี่รันเปียวตรงนี้หน่อย
เฮ้ยไก่ผสมพันธุ์แล้วไก่
ตรงไหนคะ
นี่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  ข้างล่างพี่ข้างหน้าผมเนี่ย ตรงเนี้ยขุดลงบล็อกหนึ่งให้หน่อย ขอบคุณครับ จะไปเผาอาหารให้
เจอควัน เอาเอาเหล็กไปขูดไปเผาด้วยหน่อยเราฝากหน่อย
ถ่านนะฮะ
ไม่ชอบเลยนะเกิดตรงอันนี้เป็นอมลูเฟตใช่ป่ะ
มีมีถ่าน
อ๋อแสดงว่าเป็นคนแสดงว่าเป็นคนเอาถ่านนะฮะ
ใช่เป็นคนเอาถ่านมีมีถ่านอยู่ตลอดเวลาไม่
ไม่รู้เล่นอะไร
เล่นอะไรกลับไปเล่นตรงนู้นเลยนะ
ทำไม่ได้จะเจอศัตรู ตายตั้งแต่ อี พี แรกนี่จบเลยนะฮะ
หมดความสนุกกันเลยทีเดียว
พยายามอย่าไปซ่ากับพวกมอนนะ อ่าพี่รัน
ตีแรงใช่ไหม
แรงโคตร
แรงครับแรง
ขนาด
เหมือนโหมด hard เลย
เออขนาด creeper อะ ปกติอะโดนเฉียด
ระเบิดเชียร์ตายเลย
โดนเฉียดอะเลือดเลือดก็แบบลดไปประมาณครึ่งครึ่งแถบใช่ป่ะอันนี้หายเลย
เออบ้านบ้านอยู่ตรงไหนคะ เวลากลางคืนเราต้องหาที่สร้างหาหาแหละ
เราเราต้องอยู่ใต้ดินด้วย
ใต้ดินดีไหม ใต้ดินใต้ดินดี
เราต้อง
ใต้ดินไหน
กว่า
underground
อันไหนคะเราจะได้ทำไว้ให้สวย
ถ้าเกิด
น่าจะ
ไม่ต้องเน้นไม่ต้องเน้น
อยู่เด่นไง
หรือว่า
สวยก็ได้ครับ
ไม่งั้นมันจะเหมือนซีซั่นแรกอะ <laughs> ซีซั่นแรกเป็นคนแบบคนชิลเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอผมผมผมเจอผมเจอผมผมผมเจอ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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ๆ
เจออะไรเจออะไรเจออะไร
ลงลงมาหน่อยลงมาหน่อยผมผมต้องการผู้ช่วยอย่างเร่งด่วน
เฮ้ยเป็นไร
ต้องการผู้ช่วย เจออะไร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 
ลงมาเลยครับลงมาลงมาเลยครับลงมาผมเจอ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 เออไม่พูดไม่ได้ครับ
วอหนึ่งเรียกวอสอง เอาบัตรมา
มันยิ่งกว่าบัดดอนมาครับจริงๆ
สักพักเดิน
เหรอฮะ
ตรง
อะไร
เฮ้ย
นั้นมีเห็ดนะคะ
เฮ้ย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 
มันคืออะไรอะครับ
เจออะไรเจออะไร
เฮ้ย
ลงลงเอามาโดนมาเหรอ
ลงมา ลงมาดูเอง
จะทำว่า
เฮ้ย
ทุกคนครับ save นะครับหยิบดาบขึ้นมาครับผมอุปกรณ์ป้องกันตัว
หยิบดาบหยิบดาบ
โหล
มีหิน
อยู่
เจออะไร
ไหมมีหินไหม
ไหนคะ
ครับ
ขอขอหินหน่อย
ทางไหนคะ
ลงลงลงมาครับตรงใต้ใต้ดินนะฮะตรงลงมาเลยฮะ
วัด
เออหาอาหารก่อนก็ได้หาอาหารหาก่อน
ขอหินหน่อยขอหินหน่อย
บันไดนี่เหรอคะ
ขอหินหน่อย
ใครใครอยากได้ดาบเหล็กหรือว่าที่ขุดเหล็กนะฮะบอกผมได้เนี่ยครับให้
บอกเลยเราเจอเหล็กแล้วอันนี้ก็ชาโคขุดหน่อยก็ดีนะลูก
อยากได้ดาบอยากได้ดาบ
ชาโคฮะ
โอ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเคลียร์เคลียร์ผมเคลียร์เคลียร์ซอมบี้ให้ฮะ
เฮ้ยเป็นไปได้
ฮักกี้มากเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอาไฟไปส่ง
ขอดาบหน่อยเดี๋ยวข้างบนอ่ะ
มีดาบทำหิน
ข้างบนดาบ
เดี๋ยวใครมีท็อตฝากปั่นครับ
ดาบใช่ไหม
เฮ้ยเจอกล่องเจอกล่อง
มีค่ะมีค่ะ ลองลองไปอยู่
ไปอยู่กับอ่านุ้ยก่อนเลยก็ได้ทันเปียว
ได้ได้ได้
ผมแนะนำว่าเราไม่ปลอดภัยแน่ๆเลย
ของครับ
ข้างบนระวังนะเผื่อมีใครมา
ลอง border ด้วยก็ดี
ต้องอยู่สักสองคนหน่อยอ่ะ ดูหลังตุ๋ย มาแล้วค่ะอุ้ยเสียงอะไรอะ
เสียงอะไรใคร
ไหนคะ
Thank you นิว
ที่พี่ลันเปียวอยู่ไหนใครอยู่ใกล้ๆใครอยู่ใกล้เอาดับเหล็กไปก่อน
มามามาเดี๋ยวไปหาเดี๋ยว
เสียงอะไรอะ
กลับไปไปรษณีย์ไทยนะพี่
หนูเห็นชื่อใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
ลันเปียวมาเอาดับ
ไหนคะ
โอ้โห Discord เสียงกระตุกมากจ้า
พี่เราจะเปลี่ยนเป็นไอ้นี่มั้ยไปทอล์กไว้โอเคปะ
เราไม่ได้โหลดอ่ะอ๋อท้องเราเข้าเราไม่ได้อะ
จะเปลี่ยนกลางคันก็ไม่โอเคนะ
ไม่นะไม่โอนะดูแล้ว
ข้างในมีตัวอะไรวะไม่ไม่อยากจะเสี่ยงว่ะจริง
คือคือผมไม่คิดว่าผมจะเจอได้ในที่เนี่ย
ๆเออ silverfish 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 silverfish
เราเราลืมเราลืมถามว่าสิบสองไทม์เขาทำไมเขาหายไปไหนเขาเงียบจังเลย
มากมาก
อ้าวคนนี้
นุ้ยอยู่ไหนนุ้ย
ไหมนุ้ยอยู่ไหน
คือตอนนี้สำรวจทั่วๆอยู่ครับผมเห็นชื่อพวกพี่แล้ว
โอเคเราหาหนูไม่เจอไง
อยู่ด้านล่างเลยเดี๋ยว
ต้นนะครับผมมัน
ชื่อแล้ว
อะไรนะ
เจอเออปักไฟด้วยนะฮะ
เกิดอะไรขึ้น
ก้อน
มีไฟอยู่ค่ะ
ฮะฮะ
ก้อน Where are you when I need you อยู่ไหนพี่
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยว
ตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะทำไมมาโผล่ในที่นี่ได้เดี๋ยว <laughs> มันมันมันอยู่ใน stronghold ได้เนี่ย
ก้อนอยู่ไหนก้อน
ก่อนก่อนอันนี้
ใครหาข้าว
โอเคโอเค
ข้าวเนี่ย
อุ้ย
ทานเลยนั่นแหละข้าว
ขอบคุณค่ะ
เอาผมไปเผาเพิ่มมีเสียง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกพวกเนื้อมันเพิ่มกี่หลอดนะอาหารเนี่ย
เราอาหารยังไม่ลดเลยเราไปขึ้นไปอยู่กับนิวนะ
เพิ่มสี่หลอดเออถ้าเกิดถ้าเกิดลดไปสี่หลอดค่อยกินแล้วกัน
เราขึ้นไปอยู่กับนิวนะ
สี่หลอดไก่สามหลอด
ติด
ทำไมรู้สึกสิบสองทางเขาเฮ้ยเดี๋ยวกดแท็บพี่นิวนิวทำไมพี่พี่ทำงี้พี่ พี่นิว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นิวนิวคุงนิวคุงเลือดหายไปทั้งสี่ดวงไอ้สามดวงครึ่ง
ขอแจ้งก่อนนะการการฆ่า Ender Dragon ได้ไม่ได้ไม่ได้ชนะนะ แค่ฟาร์มของได้นะครับ
ใช่
พี่นิวมาดูครับอยู่ตรงไหนครับมาดูครับอยู่ตรงไหนมาดูเลยฮะ
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
เตรียมเตรียมตัวเลยนะฮะเนี่ยตรงนี้เราพี่นิวเกิดอะไร
ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับเรื่องเลือดนะฮะ
เออ
มืดมืดแล้วมืดแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ก่อนก่อนมืดมืดเลยนะพี่มืดแล้วนะมืดแล้วนะ
มืดแล้วเหรอ
มืดแล้วมืดแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ผมปักไม้ปิดแล้ว
เรามองไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่นุ้ยเราไปไปไหนกันต่อดี
นี่เราแปะไฟให้เรานะ
สองทามนี่เขาอยู่แถวนี้เลยป่ะ เขาหายไปไหนเราจะบอกให้เขาลงมา มันมีไม้ลงมาข้าง
อุ้ย skeleton
พี่พี่หลบก่อนสเกลสเกลสเกลระวังระวัง
ล่างได้เลย
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นดินดีกว่า เชื่อเราเชื่อเราเปลี่ยนเป็นดิน
ปิดแม่งเลย
เปลี่ยนเป็นดินเปลี่ยนเป็นดินดีกว่า
อ้าว
โอ้บ้านเราดังแล้ว
อุ้ยเจอฟิตมาเจอฟิตมา ข้างในข้างในระวัง
อะไรครับ ยู เอส ซี นี่อัดสดอยู่นะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดผมเข้าไปลองให้จะดีไหมยังยังยัง
น้อยน้อยน้อย
ไม่ไม่ไม่ยินสิบสองทำไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยิน
น้อย
ปักอิสเรียวจีจี
เดี๋ยวถ้าเกิดผมเข้าไปผมจะตายแน่เลยเนี่ยดูเชิงนะ
มีโอกาสใช่เพราะมันทางมันแคบด้วยแหละ
ใช่เดี๋ยวผมต้องดูโอกาส
ถ้าเกิดมีธนูจะดีมากนะจริง
เคลียร์ปะเนี่ย เคลียร์
ๆเฮ้ยเจอทาง อุ้ยอุ้ยหวัดดี โอเค
ข้างในนี่เป็นห้องใหญ่ด้วยนะฮะ
อุ้ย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 
ไกล
ขุดด้านข้างดีกว่าไหม ขุดด้านข้างดีกว่า
เกิดอะไรขึ้น
สองทามไม่ได้ยินเลย
เออได้อย่างนั้น
ผม
เนี่ย
ไปเสร็จด้าน
โตโต
รบกวนหน่อยไหม
ด้านในระวังนะ
ครับครับครับพี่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 หาแร่เลยพี่เดี๋ยวผมเออดูตรงนี้ให้ พยายามหาหาแร่ไปครับเราเราเสียเวลานะต้องทุกเวลามีค่า
โอเคโอเค
คุ้มค่าทุกนาที
เวลา
ไปห้องไหนดีกว่าแม่ง
เวลา
Enderman ว่าเรากลับดีกว่า นุ้ยเรากลับก่อนนะ
มืด
อือหือเสียง Discord กระตุกมากจ้า
เออผมฟูเหล็กกันนะ
ฮะ
ได้
โอ้โห ไม่เอาห้องนี้ไม่เอา
แค่
สองไทม์นี่อันนี้เขามีชื่อเรียกย่อๆมันจะได้เรียกง่าย
เที่ยงวัน
เรียกว่า
เรียก
ๆเที่ยง
ไทม์
เที่ยง
วัน เรียกว่าไทม์ดีกว่า
เออ
เรียกเที่ยงวันดูแปลก
แปลกอยู่
ๆครับอย่าอย่าพยายามให้มันเงียบนะครับถ้าเกิดเวลาเงียบเลยเดี๋ยวมันแบบดู
โอเค
<laughs> มันจะไม่มีใครกล้าบิวอารมณ์ ในการเล่น
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวเอาดาบไปช่องแรกดีกว่า
เออ
อุ้ย ห้องแห่งความลับ โอเคเราไม่เข้า
ห้องแห่งความลับ
เมื่อกี้ขอโทษด้วยครับเกิดอาการพ่อเข้ามาในห้อง
พอพอเข้ามาในห้อง
ไม่เป็นไรค่ะ
อะไรฮะ
เลยเงียบไปสักพักหนึ่ง
เลยครับ
แล้วตอนนี้พ่อมา
เอาเป็นว่าเรายัง
เลยครับมี
ยังยังยัง ยังไม่พร้อมที่จะลง stronghold
นุ้ยนุ้ย นุ้ย
เฮ้ยอ่ะพ่อพ่อไปอะไรครับ
นุ้ยพี่พี่มีคำถามนุ้ย
เออเจอ stronghold ครับ ใน stronghold
เอ่อใครใครฮะ
เฮ้ยไม่เมื่อไหร่
นี่ทำไม มันมีห้องหนังสืออยู่ครับซึ่งจะมีหนังสือแบบของเทพๆอยู่อย่างเช่นแบบพันสองอะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
งั้นนิวคุงไปกับนุ้ยไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะ อ่ะหลบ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 
ทาง
เอาโทษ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 
อ่ะ
เอาเอา
หลบสิ
ไปแล้วไปแล้ว
คือผมก็พยายาม save เลือดอยู่เนี่ย
เอา
ผมหายไป
ทำบันไดเหรอ
เสียค่า
พี่รันเปียวเนื้ออยู่ข้างหลังนะพี่เนื้ออยู่ข้างหลังเพื่อหิว
อาหาร
ไม่ครับมีเซเว่นอีเลฟเว่นขึ้นมานี่เป็นอะไรที่ดีมาก
ดีมากเลยเดินไปแบบ หิวเมื่อไรก็แวะมาเซ
เซ
เว่นอีเลฟเว่น
เว่นอีเลเว่น
โฆษณาไหมโฆษณา
ตอนอย่าลืมนะพี่
ไม่ได้โฆษณา
จบจบนี้มีนัดอะไรหรือเปล่าแล้วพี่อย่าลืมนะ
เออจำได้จำได้
โอ้ยตะกี้มันหยุดอัดเองอะเธอ
ได้
เหรอ
เต็มเต็มหรือเปล่าพี่
ตกใจมาก มันหยุดอัดเองล่ะ
อันนี้เพิ่งรู้ตัวหรือมันเพิ่งเพิ่งหยุด
เพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้ตัวอะไม่รู้มันหยุดอัดไปเท่าไหร่แต่ว่าไม่น่านานอะ
กามงั้นก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่เป็นไรหรอกแต่แต่แต่ขึ้นก็อยู่กับลำเปียวลำเปียวเสียดายมากน้อยแค่ไหน
โอ้โห ก่อน ก่อนครับ ก่อนพี่ก่อน
ครับครับครับ
พบพบพลังงานสีเขียวหนึ่ง เอ ครับพี่
สี
หลังประตู
แถวไหนคะ
เขียวเหรอ
ประตูฮะ
พลังงานสีเขียว
พลังงานสีเขียว
รู้เลยอะ
ไหน อุ้ย
เลยขึ้น
แยกเอาจริงอาจจะหลงหน่อยเพราะว่า ยังแยกเสียงคนอื่นไม่ค่อยถูก อุ้ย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 ไม่มองไม่มองเราจะไม่มองมัน
เดี๋ยวเราจะลองที่อัดไปเรื่อยๆด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันหายปั๊บเราจะได้อัดใหม่
อ้าว
ไม่อัดให้อัดไม่เกินสิบนาที
episode หนึ่ง
แย่
episode ยังไม่จบใช่ไหมโอเค
ดังครับสิบสองทีแล้วเขาอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ยเดินไปทางไหนกันเนี่ย ฮัลโหล
อุ้
it's me
ย creeper เอ้ยไม่ creeper ผิดอะไรซอมบี้ ตาย
ฮัลโหล it's me ลงมาทำอะไรกันตรงนั้นนะ
ฮัลโหล
ตอนหิวไหมพี่
ยังอ๋อลดมาครึ่งครึ่งครึ่งหลอดเองยังยังไม่ต้องเพียงก็ได้
อาหารเถอะ
ยัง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 อุ้ย
ไปอาหารเถอะ เอาไปก่อน
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
น้องน้องจากเลย พี่กรณ์
สะดุ้ง
พี่กรณ์เห็นเหมือนผมใช่ไหมพี่
ก็เห็นมันนิว
พี่กรณ์เราอยู่ตรงนี้ดีกว่าพี่ มันจะตีเราไปได้
อ้าว นุ้ยนุ้ยอย่าขังเราไว้สินุ้ย
นุ้ย ข้างล่างมันมีอะไรมากกว่าที่นุ้ยคิดนุ้ย
หนุ่มๆเกิดอะไรขึ้นหนุ่มๆ
Enderman ตกใจเลย
โอ้โหเสียง
ห้ามมองตามันอย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
อุ้ย
มันอยู่ในห้องใช่ไหม พี่กรณ์
เราอยู่ในห้อง
สนใจจะฆ่ามันแบบไม่เสียเลือดกับผมไหมพี่
ขึ้นมา ทำยังไงเลย
เอาพี่ ต่อบล็อกให้เป็นสองบล็อกอะพี่ จะฆ่าเราไม่ได้แล้ว
อ๋อเออเออก็น่าสนใจน่าสนใจ
เอาวะเอาวะเอาวะ
จะได้เอา Ender Pearl ไป
ตาลงมา
ทำประโยชน์ด้วย
ตาพี่ลงมาเลย เดี๋ยวผมพอแล้วพี่ แล้วนึงนะพี่เดี๋ยวปักข้างบนก่อนข้างบนก่อน นิดนึง
นี่
เดี๋ยวมันตีตีตีมันสลับสลับ หนึ่งนะมีด้วย
เอาเฮ้ยผิดทาง
เอาเฮ้ย
ใคร
มันเดินผ่าน
คบไฟบอกนะ
เฮ้ย
อยากตีเลยไหม
เฮ้ยเดินผ่าน Enderman เลยเหรอนุ้ย แล้วพี่
ถ้าเกิดไม่มองตามมันก็โอเคอ่ะ
มาแล้วมา
นี่นี่นี่ว้าย
ใจเย็นพี่อุ้ย
อ้าวโอ้โหเลือดหายเลย
อุ้ยทำไมมันหายไปขนาดนั้นน่ะ
ตีแรงมากอ่ะโอ้โหโดนทีสองทีก็ตายอ่ะ
ทำไมมันหายไปงั้นนะพี่ โดนเดียวไม่ใช่เหรอ
โดนทีเดียวใช่ ชิป
เขาปรับโหมด hard เลยเหรอพี่
เยอะเสียมัน
hardcore ไงแต่นี่ก็นี่แต่นี่ hardcore ไง
hardcore นี่ไม่หมายถึงว่าระดับ monster จะ hardcore ตามเลยนะ
monster hardcore ตามอยู่แล้วขนาด creeper โดนเฉียดอ่ะยังตายเลยทีเดียวอ่ะเป็นว่า กลับไปขึ้นข้างบนไป save ชีวิตดีกว่า
เออเอา
เรา
เราเราจะเข้าให้มัน
เอาแอปเปิลทองมาครับผมมีอันหนึ่ง
ฮะได้จากไหนอ่ะ
ก็ไปขุดแร่ขุดทองแล้วก็เก็บแอปเปิล
อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ย เอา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 
เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวผมเอาให้ผมขอเจอเพชรแป๊บนึง
เขาอยู่ไหนเนี่ยเราหาเขาไม่เจอเลย
อยู่อยู่ข้างล่าง
คนลึกลับ
หืม
เอาเป็นว่าเจอ
ผิดคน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 เขาทำเสียงผิดอีกแล้ว แม่ง
คือตอนนี้ใครมีเอ่อไม้บ้างครับ
ไม้มีค่ะ
ไม้มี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 
เยอะแยะ
สักครู่ครับ เอ่อสะดวกก็เอามาให้ผมได้เลยนะ
อันนี้เสียงนุ้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับเสียงผมเสียงผมจะมันตึ๊ดมันจะอื้ออื้อตื้อตื้อหน่อย
อ่าเดี๋ยวจะจำไว้คือเสียงนุ้ยจะแบบฟังไม่รู้เรื่องเสียง เที่ยงจะเข้มๆอ่าโอเค
เหมือนคนเมา
ฮะ อะไร
ผมยอมรับนะพี่ผมเล่น Minecraft มานานแล้ว แต่ผมจะมีอย่างที่ผมอยากยอมรับพี่ผมหลงทาง เจอแล้ว
ใครๆก็หลงกันได้
มันตั้งนานไม่จะยันดันหลงทางซะนี่
เอา
เอาแล้วไป
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวนิวกุ้งเลือดเท่าไหร่
มันแหลก โดนไปติดหนึ่ง
เริ่มเสียเลือดทีละนิดทีละนิด
แหลกอะ Discord มันดึง
ถ้าเกิดรู้มันดึงขนาดนี้เวลาแบบมันเสร็จปุ๊บน่าจะย้าย มาโปรแกรมอื่นกันมากกว่าเนาะ
อืม
เป็นไปได้ตอนนี้อยากได้ทองจะได้แบบผลิตแอปเปิลเยอะๆแอปเปิลทองอะไรเงี้ย
แล้วขุด
ขุด
เจอแต่ charcoal เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยกระตุก
แต่เอ๊ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว stronghold ยังไม่ลุยยังไม่ลุยขุดหาแร่ก่อนน้องๆก็จะเริ่ม
ด้วยนะเผื่อมีใครแบบขุด มาอย่างเงี้ยเห็นชื่ออะ
เชื่อเลยว่าน้องๆจะเริ่มบ่นแล้วมึงก็พูดอย่างนี้มาหลายรอบแล้วไม่เห็นขึ้นไปสักที episode แล้วกี่นาทีนะครับ
ทอกทอกอ่ะ
นี่อะไรนะคะ
episode นึงจบทุกยี่สิบนาทีพี่
อ๋อยี่สิบนาทีเนาะ
แล้วตอนนี้สิบเจ็ดอีกสามนาทีตอนนี้ตอนนี้มีใครมีไม่มีทอง
เดี๋ยวเราต้องทำกับดักด้วยนะระวังเหยียบกันเอง
เขาเขาคงไม่เหยียบหรอกพี่
ตกไปแล้วมีกรวดลงมาทับหัวอะไรอย่างเงี้ย
น้อยน้อยกับดักที่ส่งไป
อุ้ย
แม็ก
กับดักที่เคยกับดักที่เขาส่งไปอะทำเปล่า
ขอ pickaxe หินหน่อย
ยังยังยังดีกว่ามันอาจจะ fail
เจอเพชรโอ้
ฮะอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นใครเจออะไร
เจอเพชรเจอเพชรเจอเพชร
เพชรเหรอเขาเจอเพชรกันเหรอเฮ้ยฝั่งเราก็เจอฝั่งเราก็เจอฝั่งเราก็เจอ
วินายเป็นความหวังของพวกเรา
เนี่ยเจอแล้วเนี่ยฝั่งเราเจอแล้วเนี่ย
พี่ไปเลยพี่ผมจะอยู่ข้างๆพี่ stand behind พี่ก่อน
I got you in my sight
ไม่ใช่พี่นั่นมันโซเดอร์สรุปถามนะมีมีมีใครไม่มีมีใครไม่มีทองบ้างไหม
เหมือนจะใกล้ใกล้เจอ dungeon เพราะว่าได้ข่าว
มีใครไม่มีทองบ้างไหมอะทอกทอก
มีอะไรนะ
ทอก
ใครใครไม่ได้โหลดบ้างไหม
อะไรคือฟักทอง
ทอกทอก
อ๋อเหรอเออเรากลัวเข้าไม่ได้มันบั๊กนะจ๊ะ
อ๋องั้นก็ไม่เป็นไร Discord ก็ Discord ได้ละ
โอเคบันไดที่เอาให้เนี่ยผมพอพึงพอใจไหมคะ
เออคนคนขอขอให้พกถังน้ำไว้คนละคนละถังนะฮะอันนี้แนะนำ
โอเคครับผม
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันให้พกไว้
อุ้ยเช้าแล้วนะคะ
ไหลลงลาวาอะไรเงี้ย
ใช่
ย้ายที่ไหมหรือว่าจะอยู่ในตรงนี้ต่อไป
เข้าท้องไม่ได้
เราเราหาหาแร่ใครหาอาหารก็หาไป
ค่ะข้างบนใครก็ได้มาสักคนกับจะขึ้นไปข้างบนค่ะ
โอเคเดี๋ยวขึ้นไป save เลือดก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปเอาแอปเปิลทองจากเที่ยง
ก่อนก่อนใครก็ได้มาไปข้างนอกกับเราสักคน
งำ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 
อู้ redstone
ไก่ไก่ฟักไข่ไก่ฟักไข่
คีบคีบคีบ
ฮะไหนคีบคีบ
creeper
ถอยถอย
เวลามันเจอ creeper เสียงมันหลง
ไอเสือถอย
เมื่อกี้ข้างล่างเป็น creeper
มีไข่อ่ะไข่มีไข่
ได้ไข่เหรอได้ไข่เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
อย่าลืมกด shift ด้วยนะฮะทำอะไรก็กดกด shift บ้างก็ได้
เฮ้ยผมเจอเพชร
มีเห็ดมีต้นเห็ดอยู่แถวเนี้ย
เฮ้ยไปไปทำซุปเอาไปทุบไปทำซุปเห็ด
ก่อนมาด้วยกันหน่อย อ่ะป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 ะ มันช้ามากเลยอ่ะเราว่าเราสร้างเรือดีกว่านะ เพราะว่าเวลากลับหนีอะไรเงี้ยชิ่งหนี
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว
โอเคครับสำหรับ episode แรกก็ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม
บาย
ไปครับ
เดี๋ยวเองทำชุดเกราะไปเลยนุ้ยเดี๋ยวทำ enchant เอง
โอเคสามสองหนึ่ง